อืม เอ้ยสีคอนซีลเลอร์โอเคเลยนะ เนียนไม่ไหว เนียนมาก ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แนบไปเลยจ้ะ แนบไปเลย สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะ กับคลิปที่ดองนานมากนะคะ นั่นก็คือคลิปลองของอันนี้เลยค่ะทุกคน คอลเลคชันใหม่จากศรีจันทร์นะคะนะก็ก่อนหน้านี้นะเคยรีวิวเดี่ยวๆไว้แล้วนะคะ กับตัวรองพื้นของเขานะ แต่ว่าตัวแป้งแล้วก็คอนซีลเลอร์เนี่ยยังไม่เคยลองนะคะ และมีหลายๆคนเนี่ย request มาอยากให้แน็กลองดูนะคะ ว่าเออผู้หญิงที่ผิวเข้มนะคะ แล้วก็หน้ามันประมาณแน็กเนี่ยใช้เราจะรอดหรือเปล่านะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนของแป้งเนี่ยของเขานะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ อันนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Srichand Skin Essential Compact Powder SPF สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาก็คือแป้งแนบเนื้อนะจ๊ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ของเขาเนี่ยมีออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ Srichand Skin Essential Concealer นะคะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ส่วนตัวนะคิดว่าแป้งน่าจะใช้เบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ แต่เดี๋ยวเราขอลองสวอชดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ หืม เนื้อแป้งเนียนนุ่มไม่ไหว สัมผัสดีมาก สวอชด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะ นางรู้สึกว่าสีเบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้มกับผิวนางนิดนึงนะ จะเป็นแทนออกอมส้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ คิดว่าน่าจะโอเคเข้ากับผิวแน็กนะคะเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ จะเป็นโทนอมเหลืองนะคะ ส่วนเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นขาวประมาณขาวเบจเนาะกลางๆนะคะ อืม นี่นะ และมากันกับคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์เนี่ยก็จะมี สาม สีนี้ด้วยกันนะคะ มีเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ และ หนึ่งสามศูนย์ ซึ่งก็งงว่าทำไมไม่ออกเพิ่มมาอีกสีหนึ่งทำไม <laughs> ออกแค่มาอีกสีหนึ่งเบอร์อะไรเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ และ หนึ่งสามศูนย์ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันก่อนเลยนะ เพราะว่าใต้ตานี้คือเบาไหวแล้วเอ้ย เราควรที่จะลงเปรียบเทียบก่อนไหมอะ เช็ด <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลงฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ เราก็จะใช้พับของแป้งไปเลยแล้วกัน อืม ก็จะปกปิดประมาณนี้ อันนี้คือลงแบบบางๆเนาะ เดี๋ยวขอเพิ่มนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว ใช้นิ้วมันน่าจะปกปิดได้ดีกว่า อืม เอ้ย สีคอนซีลเลอร์โอเคเลยนะ แล้วนี่อะไร รอยสิวไง รอยสิวไง จัดการค่ะ อ้าว ปรากฏว่าสีก็ได้นะคะ สีโอเคเลยนะ ตอนแรกคิดว่าสีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ไหมกับเบอร์นี้นะคะ แต่ว่าเฮ้ยได้ สีเข้มโอเคเลยสำหรับแน็กเองนะ ทีนี้เรามาลงแป้งกันเลยดีกว่านะคะ แน็กก็จะใช้เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ ทาบริเวณกรอบๆหน้าละกัน โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะลงครึ่งหน้านะคะ เนียนไม่ไหวเนียนมาก ดูดิ เฮ้ย มาค่ะเดี๋ยวลงอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะลองโดยใช้แป้งเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ตัวเดียวไปเลยนะคะ นี่นะฮะแป้งเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาแน็กปาดอ่ะคือมันเห็นสีแป้งเลยอ่ะ ส่วนตัวแน็กรู้สึกว่าพับเขายังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่พับมันยังไม่ค่อยนิ่มนะคะมัน อ่ะให้ดูกันเนาะประมาณนี้นะคะอันนี้คืองานผิวของเราหลังจากที่ลงแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าเนียนมาก ที่ดือคือตอนนี้ให้ผ่านนะคะในเรื่องของงานผิวงานผิวสวยนะคะแล้วก็เนียนนะคะคอนซีลเลอร์กับแป้งใช้ร่วมกันแล้วไม่เป็นคราบนะคะไม่เป็นขุยก็คือใช้ร่วมกันแบบโอเคเลยนะคะไม่เกิดปัญหาไม่ใดๆเนาะผิวหน้าเนียนดีนะคะก็เดี๋ยวต่อไปไปแต่งหน้าให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวเราไป ทดสอบความติดทนแล้วก็การคุมความมันกันค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกับการปัดเป๋ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยจะชอบแสกหน้ามากลางนะคะไม่ก็ปล่อยลงมาเลยนะแต่วันนี้เราลองปัดข้างดูนะคะไม่รู้ว่ามันเข้ากับแน็กไหมอะไรอย่างไรเพราะว่าตอนที่เราถ่ายอยู่อ่ะหน้าจอมันเป็นแบบ mirror มัน flip เอานะคะไม่รู้ว่าพอมัน flip กลับไปแล้วน่าจะแปลกหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอเคส่วนในเรื่องของกิจกรรมนะคะวันนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษคิดว่าอาจจะพาพ่อกับแม่ไปข้างนอกนะคะไปซื้อของเข้าบ้านเพราะว่ามันก็อ่าปลายเดือนแล้วเนาะทุกๆปลายเดือนเนี่ยจะพาพ่อกับแม่ไปซื้อของเข้าบ้านนะพวกอุปกรณ์ของใช้จำเป็นในบ้านอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวดูก่อนละกันนะว่าเขาขี้เกียจไปไหม <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้างนอกกันนะคะ เออ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้างนอกกันนะคะเดี๋ยวขอทดสอบอันนี้ให้ดูนะตอนที่ดูโฆษณาเนี่ยคุณใบเฟิร์นของเขานะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์เขาใช้หน้าแนบกับกระจกใช่ไหมเออเราก็จะลองดูบ้างนะคะอ่าแต่เดี๋ยวขอแน็กใช้มือถือแทนละกันเนาะอันนี้คือสภาพมือถือของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวขอเช็ดนิดนึง อ่ะเช็ดแล้วได้ประมาณนี้ ลองดูค่ะ อืม แนบไปเลยจ้ะ แนบไปเลย นี่นะคะ <laughs> เห็นเป็นลายเหล็กดัดของแน็กไหมอะ <laughs> ตลกอะ เป็นลายเหล็กดัดที่มีทุกบ้านนะคะอ่ะโอเคนี่นี่ประมาณนี้เห็นไหม ก็ยังมีติดอยู่บ้างนะคะอืมแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะทุกคนนะคะแต่แน็กก็คิดว่าไอ้พวกจอมือถือเงี้ยคือต่อให้เป็นมือเปล่าๆนิ้วเปล่าๆของเราอะพอเราไปจับปุ๊บมันก็เห็นเป็นรอยนิ้วมืออยู่ดีอะ เนี่ยเดี๋ยวลองลองดูนะคะเป็นนิ้วมือนะ นี่นะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะมันก็เห็นเป็นรอยนิ้วมือของเราอยู่ดีนะคะฉะนั้นไอ้เรื่องเวลาที่แบบแนบอะไรแล้วมีอะไรติดอะไรเงี้ยไม่ค่อยหมายเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ ให้ยาย
จะถ่ายทำไม
ถ่ายคนสวย มาค่ะ ถึงเวลาของการอัปเดตผลลัพธ์แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว ห้า ชั่วโมงเกือบ หก ชั่วโมงเลยนะคะ คืออีกนิดนึงก็จะหกแล้วนะคะนะ และในส่วนของผลลัพธ์ในวันนี้เนี่ย ทุกคนอยากให้ดูกันใกล้ๆนะคะแนนรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยความมันของเราค่อนข้างที่จะน้อยกว่าปกตินะ ถ้าเป็นปกติเนี่ยใครที่ตามเนี่ยก็จะรู้ว่าท้ายวันแล้ว <laughs> จะเงาเป็นหนังปลาทูเลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเห็นไหมเอ่ย คือมันไม่ได้แบบมันเงาอะไรมากมายนะคะ เออ ไม่ได้ดูเยิ้มดูเมือกนะทุกคนนะคะ เป็นความมันที่แน็กรับได้นะคะ เออ เป็นความมันที่แบบไม่ได้แย่อะไรนะคะ เนี่ยก็จะมีตรงเนี้ยเงาเงาตรงนี้นะคะ จมูกเอยหน้าผากนิดหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนรอบๆกรอบหน้าอะไรเงี้ยแทบจะไม่มันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนการติดทนนะคะ ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ เพราะว่าหน้าก็ยังเนียนดีอยู่นะคะ และหน้ากากอนามัยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีตัวแป้งติดไปกับหน้ากากอนามัยเท่าไหร่นะคะ นี่นะ อืม ก็จะมีแบบมีบ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เยอะอะไรนะคะ และไม่มีตรงไหนที่เป็นคราบหรือว่าเป็นขุยเลยนะจ๊ะ นี่นะ นี่ค่ะ นะ อ่ะ หน้าก็ยังเนียนดีอยู่นะคะ ผลลัพธ์ในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคดีมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะแนทจะไปซับหน้าให้เสร็จนะ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าค่ะว่าใช้ตัวนี้แล้วอ่ะมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไรบ้าง ขออนุญาตติดกิฟนิดนึง เพราะแบบเนี่ยผมพอระหว่างวันไปแล้วกลายเป็นหนวดแมงสาบเฉยเลย แป๊บนึงนะคะ ติดกิฟเพื่อความ เรียบร้อยเป็นระเบียบ จะได้ไม่ต้อง แย่งดึงสายตา มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นในส่วนของตัวแป้งนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยทำออกมาดูดีมากๆนะจ๊ะ เป็นสีนูดนะคะ เรียบๆดูสวยเลยนะ แล้วก็อ่ะมีชั้นเก็บพับแยกไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างของเขาเนี่ยก็มีรูระบายด้วยเลยนะคะ ไม่อับชื้นนะ อันนี้ชอบเลยนะคะ แพ็กเกจทำออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าพับที่เขาแถมมาให้เนี่ยส่วนตัวยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันสามารถนิ่มได้กว่านี้นะคะ อันนี้มันยังรู้สึกแบบอืมไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะคะ อืมต่อมานะมาในส่วนของสีแป้งนะคะ สีแป้งเนี่ยเบอร์หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ ส่วนตัวของนัทเองใช้แล้วรอดทั้งสองสีเลยนะคะ นี่นะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ผิวประมาณแน็กนะคะ ลองไปเลือกกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าตัวเองจะใช้สีไหนนะคะ จะบอกเลยว่าสีเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเข้มจริงนะคะ แต่แน็กก็ยังรู้สึกว่าอยากได้เบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ที่มีความเหลืองกว่านี้นะคะ คือมันเข้มแล้วแต่ว่ามันมีความยังไม่ได้เหลืองเท่าไหร่ มันมีความแบบกลางๆไปในทางบ่มแดดนะคะ แบบอมส้มนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอทามาแล้วมันก็ไม่ได้ดูหน้าส้มอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้ามันเหลืองกว่านี้ก็จะดี ไม่งงใช่ไหม <laughs> คือเหมือนพูดวกไปวนมาเพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มดึกแล้วเราก็จะเริ่มเบลอนะคะ ต่อมาอ่ะมาในส่วนของผลลัพธ์วันนี้นะคะ happy ค่ะความมันของเรานะคะ ไม่ก็เยอะเลยจ้า ไม่เต็มทั้งแผ่นนะคะทุกคนนะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกอาจจะตกใจได้ว่าเฮ้ยมันไม่เยอะตรงไหน คืออันเนี้ยถือว่าน้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ ช่องนี้ถ้าเป็นปกติเนี่ยตัวไหนไม่คุมมันนะคะ เบิ้ลแผ่นสองนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เต็มทั้งแผ่นนะคะแล้วก็การติดทนทำได้ดีนะคะซับหน้าเสร็จแล้วหน้ายังคงเนียนดีอยู่นะนี่เห็นไหมอืมคือไม่มีตรงไหนแบบว่า crack นะคะ หรือว่าเป็นคราบเป็นขุยเลยนะคะ คือแบบหน้าเนียนดีมากๆเลยนะคะ และมาในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์เนี่ยอันนี้ก็ดีนะคะเนื้อดีมากเกลี่ยง่ายนะคะ บางเบาไม่รู้สึกว่าหนักหรือว่าเหนอะเลยนะคะ แล้วก็รองพื้นไม่ใช่รองพื้น แล้วก็คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยของเขาเซตตัวออกมาแล้วนะคะ จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แบบ matte เลยนะ ก็นะคิดว่าใครที่ผิวแห้งอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไหม หรือว่าเวลาใช้เราอาจจะต้องบำรุงหน้าดีๆนะคะ เพราะว่าพอเซตตัวไปแล้วเนี่ยทุกคนมันแนบผิวไปเลยนะคะ แล้วก็ matte แบบ matte จริงนะจ๊ะ และในส่วนของสีนะคะ เบอร์ที่เข้มที่สุดของเขาเนี่ยคือเบอร์หนึ่งสามศูนย์ซึ่งตอนแรกเรารู้สึกว่าเราอยากได้เข้มกว่านี้ แต่พอสวอชจริงๆแล้วสีเข้มนะคะ กลายเป็นว่าเอ้าสีเข้มเข้มกว่าตาเปล่าที่เราเห็นในหลอดอะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะ และนี่คือสีจากในหลอดนะทุกคนดูดิ คือมันแบบต่างขนาดนี้เลยอะตอนที่ดูในหลอดก็แบบอยากได้เข้มกว่านี้ แต่พอปาดจริงแล้ว อ้าว เข้มนี่นะคะ รู้สึกว่าอ่ะสีโอเคเลยนะคะ มีสีเข้มให้เลือกนะคะ แต่ว่าเนี่ยก็อยากได้สีเข้มที่มันมันออกเหลืองมากกว่านี้นะคะ <laughs> มาในส่วนของการใช้งานร่วมกันอันนี้ดีนะคะ ใช้ร่วมกันแล้วไม่เกิดปัญหาไม่เป็นคราบนะคะ ผิวเนียนดีมากๆนะ ฉะนั้นสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะคะ ด้วยความที่ราคาจริงงามมากๆนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ในวันนี้โอเคเลยนะคะ ประทับใจนะคะ ก็ชอบนะคะ ให้ผ่านเชียร์ให้ไปลองไปซื้อกันดูนะคะ ราคานะคะก็ตัวนี้เนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท ส่วนคอนซีลเลอร์สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็แบรนด์ศรีจันทร์เนี่ย <laughs> หาซื้อได้ง่ายมาก ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะว่าชอบเนื้อไหมชอบสีหรือเปล่านะคะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ ใครที่มีคอมเมนต์อะไรจะมาพูดคุยนะคะ ก็สามารถเม้ามอยกันได้เหมือนเดิมเลยที่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ลาไปไหนลาไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งตัดคลิปไงจ้า <laughs> แล้วก็จะลงคลิปพรุ่งนี้ไงจ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ